คนสมัยก่อนสร้างได้ยังไงเนี่ย โอ้โห สุดยอด อ๋อ สวยมาก องค์พระเจดีย์มเหโอ้โหขนลุกขนลุกโอ้โหโทษโทษพี่น้องจ๋านี่พระนเรศวรมหาราชครับพี่น้องจ๋าเป็นผู้ก่อสร้างไว้โอ้ยขนลุกโอ้ย ตื้นตันปิติอ๋อ มองเห็นเมือง ของกรุงศรีอยุธยาครับพี่น้องจ๋า โอ้สมัยเป็นราชธานีโอ้โห พี่น้องเอ้ย สุดคำบรรยาย อยากให้ท่านได้มายืนตรงจุดนี้โห ไม่ใช่เล็กๆเลยนะเนี่ยขึ้นมาแล้วเนี่ย ปาดให้ท่านได้ดูครับโอ้โหความสวยสดงดงาม มาเถอะมาเถอะใครที่เป็นคนไทยชาวสยาม มาเถอะท่านเอ้ย มาสัมผัส ความสวยสดยังไม่หายเหนื่อยเลยเนี่ย ขึ้นมา โอ้ โอ้ยสาธุสาธุสาธุ ไม่ว่าท่านจะทำเนินกิจอะไรก็ตามก็ดีในโลกใบนี้ สุดท้ายแล้ว ก็คือ อยู่ใต้ร่มองค์ กาสาวพัสตร์นะของสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละสิ่งที่จะยืนหยัดที่สุดทำให้เราได้เป็นที่พึ่งทางใจที่ดีที่สุดก็คือสิ่งนี้แล้วก็ บุญคือเงินสกุลเดียว ที่สามารถติดตามตามตัวเราไปได้ทุกภพทุกชาติไม่ใช่เงิน ถ้าท่านยึดติดในเรื่องอื่น ถ้าปล่อยวางได้ก็ดีอ่ะ เดี๋ยว โอ้ยมีอะไรข้างในอ่ะอ๋อมีข้างในด้วยอ๋อเหรอระวังศีรษะเอาไปไปไปดูไปดูไปดูโห มีอะไรเนี่ยมีพัดลมด้วยเหรอ ดู อ๋อมันจะอุบหน่อย อ๋อเข้ามาจะเห็นนี่ครับพี่น้องจ๋าองค์พระแก้วแล้วก็องค์พระธาตุครับพี่น้องจ๋า สาธุสาธุสาธุ ข้าพเจ้าคัทโมยุทธนาทองดีขอกราบนมัสการองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าณพระศรีสารีริกธาตุ พระนเรศวรมหาราชโปรดรับการภาวนาศีลของข้าพเจ้าอคัทโมยุทธนาทองดีไว้ด้วยเทินสาธุสาธุสาธุ อ๋อ นี่ เดี๋ยวออกจะอึดอัดหน่อย อ่ะ thank you <laughs> ชาวอินเดียชาวอินเดีย อ๋อ โอ้ยอากาศไม่ค่อยมีครับพี่น้องจ๋า โอ้ย ดูอ๋อ สวย อ๋อ งามแท้โอ้โห ท่านเอ้ย งามแท้ๆนับว่าเป็นบุญ ฮ่า ฮ่าขอบคุณทุกท่านเลยทำให้ได้ลูกได้หลานได้ อ๋อ ได้อยู่ได้ปกปักรักษาลูกหลานมาถึงปัจจุบันปัจจุบันนี้โอ้ยไม่รู้จะพูดอะไรละอะ ถ้ายิ่งพูดก็ยิ่งลิ้นหวาน โอ้ งามไหม